อ้าวเฮ้ยเพนมาตรงนี้ skill หนึ่ง skill สองหายครับในพริบตา แล้วก็ลาวิวต่อปุ๊บขวดบอลเกจิเอ้ย ปุ๊บเปลี่ยนร่าง เฮ้ยสวยมาหลอดเปิดสวยปุ๊บ ulti เข้าไปปุ๊บได้ลาวิวบอลเกจิใส่เพนได้เพนอีกได้เพนสวย เออสวย บอลเกจิเข้าไปโอ้โหโดนลาวิวเต็มๆไงโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วเหรอโอ้ยอย่ามายุ่งกู flicker skill หนึ่ง skill สอง ulti ปุ๊บปัด skill หนึ่งโอ้โห skill สองโอ้โห กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับน้องลิเลียน่านะครับเป็น mage ที่น่ารักนะครับคิกุอโนเนะโมเอะและคาวาอี้สุดๆนั่นเองนะครับนะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นลิเลียน่านะครับเป็น full damage นะครับคือออกของ damage เวทแบบจัดๆเลยนะครับจะดูว่านางแรงแค่ไหนนะครับนะ แล้วก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับขอทุกคนสักนิดนึงนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง TanTai Channel ด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะดีมากๆเลยแล้วอยากให้เล่นตัวไหนนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะมาทำให้ทันทีเลยนะครับผมนะเอาละครับเดี๋ยวรูปเกมจะเป็นยังไงจะแรงแค่ไหนไปดูกันในเกมได้เลยครับ ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับว่าผมจะเล่นเป็น full damage นะครับแต่ว่าผมอะฮะจะออกในช่วงต้นเกมผมจะออกเป็นรองเท้าการ CC ก่อนนะครับเพราะว่าลิเลน่าเนี่ยต้องใช้ การ CC ในช่วงต้นเกมระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าฝั่งเขามีตัว CC เยอะเพราะฉะนั้นมันตัวการออก รองเท้า CC เนี่ยจะจำเป็นในช่วงต้นเกมนะครับเพื่อให้เขาแบบหลุดจากเพื่อให้แบบลิเลน่าหลุดจาก skill CC ของอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ แล้วเวลาเล่นลิเลน่าครับ skill การใช้ skill หนึ่งลิเลน่าให้คุ้มอะครับพยายามแบบใช้ skill หนึ่งให้โดน creep เป็นหมู่มากนะครับหรือไม่ก็พยายาม ใช้ skill หนึ่งเนี่ยให้โดนทั้ง creep ทั้งอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับอันนั้นจะเป็นการใช้ skill หนึ่งของลิเลน่าที่ได้แบบมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ โอ้โห โอเคยุยอยู่นี่ ยุยไม่ลงไปยุยไม่ขึ้นไป gank กับเพื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เคลียร์เลน ไปก่อน คือถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งของลิเลน่าโดนทั้ง mage อีกฝ่ายด้วยโดนทั้ง creep ด้วยจะเป็นการที่แบบเรากดเลนเขาได้เยอะนะครับเป็นการลดเลือดเขาแบบได้เยอะไปในตัวเขาจะได้แบบไป gank ลำบากนะฮะ อันนี้ผมก็มาดักเพน กะว่าจะลาดมันซะหน่อยแต่ว่าเผอิญว่า skill ผมยังไม่แรงก็เลยกะได้ไม่แม่นนะครับ แต่ว่า skill ผม damage ผมก็โดนเพนไปด้วยหน่อยหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ ทาชิอยู่ในนี้ <coughs> เสีย flick ทาชิเสีย flick ไปละ เพนมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหซิล โอ้โหยุยแรงนะฮะ โหแต่แบบจะตายอ่ะ ปุ๊บโอ้โหโดนสองแต่ไม่ตาย โอ้ผมรู้ว่าเราวิวเลือดน้อยเมื่อกี้เลือดแบบว่าskill ครั้งเดียวก็ตายแล้วนี่กะพลาดนะเอาใหม่เอาใหม่ คือในตอนนี้เนี่ยต้องรีบเอาคองเพราะว่าไม่มีใครมาแย่งคองเราแล้วนะครับ พอเอาคองเสร็จปุ๊บเราก็ไป gank บนเลยแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือมีแค่ลาวิลแต่ทาชิหาย เพราะฉะนั้นทาชิต้องหาทาชิก่อน เผื่อผมกลัวว่ามันจะมาซ้อนไงนี่ทาชิอยู่นี่ โอเค ปาดมาหลอด มาหลอดปาดโคตรแรงทาชิหายไปข้อหนึ่งเลยเมื่อกี้ ลาวิลเติมละ ทาชิ ulti สวย skill หนึ่งโดนสองตัว damage ก็จะแรงขึ้นไปอีกเอ้า โห สวยมากเลยมาหลอดแย่งเราได้สวยมากเพื่อน เราตอนนี้เดี๋ยวเรารีบเคลียร์กลางก่อนแล้วก็ขึ้นไปเลนบนเพราะว่าไอยอนมันอยู่ตัวเดียวถ้ามันอยู่ตัวเดียวเงี้ยมันโดนได้แน่ๆเพราะว่าเพนมันก็อยู่ด้านบนด้วยเมื่อกี้ เห็นเพนใน map เห็นไหมมันโดนได้จริงๆด้วย ต้องรีบไปละ อ้าวเฮ้ยเพนมาตรงนี้ skill หนึ่ง skill สองหายครับในพริบตาแล้วก็ลาวิวต่อปุ๊บกวนบักเกจิเอ้ย ปุ๊บเปลี่ยนร่างปุ๊บ skill หนึ่งใส่นี่ ยุยยุยยุย โอ้โห รอดว่ะทำไมทาชิมันรอดวะ โอเคเดี๋ยวเราผมว่ามัน ยุยอยู่ยูเออยู่ ยังไม่กลับนะ skill โป๊ไปก่อนสวยโอ้โหเกือบตายอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คไม่เห็นในป้อมละเดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ให้มันแน่ใจก่อน อย่าลืมเวลาเล่นนะครับอย่าลืมมาเช็คตรงพุ่มนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีแบบไม่ยอมกลับบ้านเลยมันจะมีแบบ warp ในพุ่มแบบเนี้ยอย่าลืมเช็คนะครับเผื่อๆคุณจะได้ kill ด้วยนะครับ ได้ Boomstick แล้วต่อไปแล้วก็ลงไปเลนล่างเลยครับไปเติมเวเลส เนี่ยครับบอกเพื่อนก่อนว่าเรามาเติมนะเพื่อนจะได้แบบรอให้ skill หนึ่ง skill สองไปนี่โหโคตรแรง
Surprise, motherfucker.
Defeated.
โคตรแรงนะฮะ คือถ้าเกิดเมื่อกี้ให้เวเลสเปิดก่อนเราก็ได้ kill นะครับ แต่นี่คือนะแบ่งเพื่อนไงแบ่งเพื่อนเนี่ยเราไม่อยากแบบว่าลาดเพื่อนนะฮะ อ้าวเฮ้ยโดนแย่งของ โอ้โหไอ ยอนไปแล้ว โอ้เพจแม่งอย่างแรงอ่ะยอนแม่งหายโคตรไว เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ได้มังกรเว้ยโอ้โห เฮ้ยสวยมาหลอดเปิดสวยปุ๊บ ulti เข้าไปปุ๊บได้เวลาวิวมาเกจีใส่เพจได้เพจอีกได้เพจสวย สวย โอ้โหแต่เมื่อกี้แม่งเพจแม่งแรงจริง คือแบบเข้ามาปุ๊บ skill สองปุ๊บยอนกูหายเลย <laughs> หายในพริบตาเลยเมื่อกี้ โอเคเนี่ยตอนนี้เราได้ป้อมบนละ ต่อไปก็ไปกลางถล่มเต็มถล่มกลางต่อทีเนี้ย
私だけのコンサートを開けるようになりたいな。
เคลียร์ให้ยอมมันยิงเค damage ได้แบบดีๆ โอ้โห อะไรผ่านหน้าวะเมื่อกี้ดิ ไม่อยากคิดสภาพเลยเมื่อกี้ถ้าเกิดโดนไปนี่จะเป็นไงวะไม่น่ารอดนะ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเลนกลางมันโถมว่ะ ปุ๊บ skill หนึ่ง skill สอง โอ้แพนด้าแพนด้าแพนด้าแรงแพนด้าแรงแพนด้าแรง ปุ๊บเอาไงล่ะแพนด้า โอ้โหเมื่อกี้เกือบตาย ล่างป้อมล่างว่างขอแล้วกันนะเพื่อน น่าจะได้นะฮะป้อมล่างเฮ้ยเพนมา โอเค อุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน โคตรแรง ต้อง flick หนีอ่ะโอ้โห โจทย์เก่ามาว่ะ แพนด้ามา ทีบ โอ้โหเพชรเค ไม่มี flicker มาด้วยโอ้ย จะเอาเราให้ได้เดี๋ยวต้อง flick เลยว่ะ ป้อมบนทีนี้ แต่อยู่เยอะกันมากเลยเฮ้ยเวเลสเอางี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โหเวเลสแม่งโอ้เข้าแบบว่าเหมือนมึงแค้นมากอ่ะโอ้ยปกติเข้าไปโอ้โหโดนเราวิ่งเต็มๆโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วเหรอ กูอย่ามายุ่งกู เฮ้ย แพนด้าแม่งหลายรอบแล้วจะเอาเราหลายรอบแล้วเอาไม่ได้ <laughs> ป่านนี้มันคงร้อนจัดมั้งเนี่ย จะได้ก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้ฝั่งนู้นตาย4แล้วเราเคลียร์ wave นี้เสร็จก็เอาป้อมล่าง โอ้ทาชิวุ่นอยู่กับพวกซิลพวกมาลอด อย่างนี้เราได้ล่างฟรีแน่เพราะทาชิมันมากันไม่ไหวแน่ โอเคเฮ้ยโอ้โหแต่แบบโอ้โหป้อมใจแหกแล้วโอ้โหเพนมา เอ้ย skill หายเว้ย สวยได้ป้อม โอ้แต่นี้ต้องรีบถอยก่อนเพราะว่าไม่มี creep ละอยู่ไปก็ ไม่น่าทำอะไรได้ มืออีกแล้วไม่เอา หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โห ถอยเลยครับถอยเลย เจอแบบนี้ไม่ไหวอ่ะ โอ้โหเต็มเต็มโอ้ stun นานด้วยเฮ้ยพได้อีกแล้ว เฮ้ย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้เมื่อกี้รอดมาได้ไงวะ แต่เล่นไปเล่นมานี่ก็รู้สึกสงสารแพนด้าเหมือนกันนะ แม่งจะเอาเราหลายรอบมากอ่ะคือแบบแม่งทุ่มสุดตัวเลยเมื่อกี้ทั้ง flicker ทั้งอะไรแม่งเอาเราไม่ได้เว้ย เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยซิลใกล้ตายว่ะเอ้ยไม่ใช่เพนใกล้ตายว่ะ
声が出ないわ。
น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่มันน่าจะมาซ่อนพุ่มนี้ ฟุบ skill หนึ่งเอออยู่ตรงนี้จริงด้วยโอ้โหแรงมาก โอ้โห เมื่อกี้น่าจะ skill หนึ่งกับ skill สองไปอะถ้าเกิด skill หนึ่ง skill สองเพนตายนะเมื่อกี้ skill สองน่าจะ cooldown ไม่ทัน แล้วก็เอาเน้น damage เวทไปเลยครับก็เลยเอาสมุดเวทเลย เฮ้ยไทชิ low มากโอ้โห ulti flicker skill หนึ่ง เก็บภายในพริบตาลาดเพื่อนอย่างสวยงาม <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้โอ้โหหายเลยเนาะเมื่อกี้ซิลอะ combo เดียว โอ้โห ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าไปเคลียร์บนดีกว่า ทำเลนบน เช็คตรงนี้ไม่มี ขอรับแดงมาแล้วเพื่อน
プレッシャーってものを感じてみたい。
โอ้ยมาเราโดน stun ยุยเดี๋ยวลอง skill ใส่ยุยดูนะฮะตอนของใกล้เต็ม ยุยเกินครึ่งหลอดอะ คือลิเลน่าเนี่ยเวลาแบบมีของอะครับ สู้คือแบบ skill combo เดียวอะหายได้นะครับสำหรับพวก assassin นะ carry กับตัว damage เขาอะหายได้นะครับภายใน combo เดียว แต่ถ้าเกิดยิ่ง skill หนึ่งโดน2ตัวขึ้นไปหรือ
陸に上がった
แบบโดนมากกว่านั้นนะครับก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มนะปุ๊บอันเนี้ยโดนแค่ลาวิวตัวเดียวนะเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้ถ้าเกิดลาวิวไม่กด skill ป้องกันไว้ skill 2กันไว้เขาไม่รอดนะครับ คือยังไงเขาก็ตายแบบเราข่วนครั้งเดียวก็ตายแล้วตอนนี้แพนด้า <laughs> มันอีกแล้ว UA อยู่ล่าง ทาชิอยู่ล่าง ลาวิวอยู่กลาง เหลืออีก2ตัวหายไปไหนไม่รู้ หืมเอามาหลอดทำไรอ่ะโดดทำไม ฮัลโหล สงสัยมาหลอดเช็คพุ่มมั้งไปเช็คเถื่อนไปหน่อย ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ ใจเย็นถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาป้อมบนเอาป้อมบน เอาป้อมบนดีกว่า เคลียร์ wave กลางก่อน โอ้ยแต่แบบโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหลาวิวยิง ulti มาเพนอะ โอ้มาหลอดโดนลุมเพนอยู่นี่ ปุ๊บแปลงกลับล่างปุ๊บ skill หนึ่ง skill สองโอ้โห เจ็บอยู่แล้วนะ ทาชิทาชิเฮ้ยลาวิวลาวิวลาวิวโอ้โห ลาวิวไม่ตายว่ะมาหลอดเดี้ยงไปละ แพนด้ากับซิลซิลน่าจะเอาได้สวย โอ้แต่โดนลุมอย่างนี้ก็ไม่ไหวมั้งซิลไหวปะเออซิลแพนด้าได้ซิลตายไหม ซิลตาย flicker skill หนึ่ง skill สอง ulti ปุ๊บปัด skill หนึ่งโอ้โห skill สองโอ้โห เห็นไหมโดนสองตัวขึ้นไปนี่คือหายครับ เนี่ยจัดการ double kill ได้ง่ายๆเลยตัว damage เขาอะ เราน่าจะจบได้แล้วครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมีแค่ทาชิตัวเดียวที่จะมากันเรา เขากันไม่อยู่หรอก เขากันอะไม่อยู่ นั่นแหละแค่ยอนตัวเดียวก็ลำบากแล้ว เวเลสอีก ไปยอนยิงป้อมจบจบสวย
この。